สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องนะครับ BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับ มื้อนี้มาพ้อกันคือเก่านะครับ สำหรับวันที่ 25 เดือน 7 พ.ศ. 2567 นะครับ หุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP นะครับพี่น้องครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่น วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวันเด้อครับพี่น้องเด้อ วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับ แต่ต้องเล่นอย่างมีสติ คำเตือนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้อง สำหรับ FC นะครับที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เด้อครับ เพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆ เลขเด็ดๆ หวยดังๆ จากทางช่อง BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นเนาะครับพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่สิวางวันที่แนวทางวันที่ 25 เดือน 7 นะครับ เซียนขอนแก่นก็สิขอสรุปแนวทางวันที่ 24 เดือน 7 พ.ศ. 2567 ก่อนนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับพ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ FC ทางช่องนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อครับ เซียนขอนแก่นก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับพี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอให้มีความสุขนะครับ ขอให้มีความสุขตลอดไปนะครับพี่น้องเด้อ มาเบิ่งครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับ วันที่ 24 เดือน 7 พ.ศ. 2567 นะครับพี่น้องครับ สำหรับเด่นวิ่งรูด 7 กับ 6 นะครับพี่น้อง เซียนขอนแก่นก็เน้นให้ไปที่วิ่งรูด 7 คือเก่านะครับพี่น้องเนาะ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ เน้นไปที่วิ่งรูด 7 นะครับ สำหรับ FC ว่ามักวิ่งรูด 7 ก็ไปวิ่งรูด 6 ได้คือเก่าเนาะครับพี่น้อง สำหรับวิ่งรูด 7 นะครับ จับคู่ไปที่ 7 6 1 ชุด เบิ้ลก็คือ 77 แล้วก็ 66 นะครับพี่น้อง ส่วนเด่นวิ่งรูด 7 นะครับพี่น้อง จับคู่ไปที่ 79 70 71 72 และก็ 73 นะครับ ส่วนวิ่งรูด 6 จับคู่เจาะเน้นไปที่ 69 60 6 จับคู่ไปที่ 69 60 61 62 แล้วก็ 63 นะครับพี่น้อง มาเบิ่งจับคู่เจาะเน้นๆ เด้อพี่น้องเด้อ จับคู่เจาะเน้นๆ วิ่งรูด 7 นะครับพี่น้อง จับคู่เจาะเน้นๆ ไปที่ 79 70 72 และก็ 73 นะครับพี่น้อง ส่วนวิ่งรูด 6 จับคู่เจาะเน้นๆ ไปที่ 69 0 6 2 แล้วก็ 63 นะครับพี่น้องส่วน 71 61 กันทุนไว้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นมาเบิ่งครับเลขกำลังวันนะครับเลขกำลังวันนะครับ 1 2 4 8 สามารถนำมาจับมาวิ่งกันได้ที่ 1 2 1 4 1 8 2 4 2 8 แล้วก็ 4 8 นะครับพี่น้อง เจาะเน้นๆนะครับจับคู่เจาะเน้นๆนะครับวิ่งรูด 7 เน้นในที่ 4 คู่หน้าแล้วก็ 4 คู่ท้ายนะครับพี่น้อง สำหรับเลขเด่นวิ่งรูด 7 กับ 6 สามารถมาจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่นะครับวิ่งรูด 7 จับกับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 7 1 7 2 7 4 7 8 7 1 7 2 7 4 7 8 นะครับพี่น้อง ตัวกันก็คือ 74 กับ 78นะครับพี่น้องเด้อ71 72 จับคู่ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะส่วนวิ่งรูด 6 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 6 1 6 2 6 4 6 8 นะครับ ตัวกันก็คือ 64 กับ 68เด้อพี่น้องเด้อ เอามาเบิ่งสรุปผลกันครับลาวสตาร์เวลา 15:30 น.นะครับพี่น้องครับบน 958 นะครับ 958 ล่าง 44 นะครับพี่น้องบมาได้ครับพี่น้องหุ้นแรกนะครับ หุ้นแรก นะครับบมานะครับพี่น้องเนาะบมา บ่เดินนะครับพี่น้องเนาะบ่เดินแล้วก็บ่มาให้เฮาเห็นนะครับพี่น้องหุ้นแรก ลาวสตาร์ เอามาตามกันต่อครับพี่น้องน้อยรอบ เฉพาะกิจนะครับบน 956 ล่าง 74 นะครับพี่น้องแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง ไผ่นำไปเล่น19 ประตูกมาที่ 56 นะครับพี่น้องเด้อบน เข้าไปที่วิ่ง6นักบนนะครับพี่น้องจับคู่ เซียนขอนแก่นจับคู่พอถึงเนาะครับพี่น้องเนาะแต่ว่า ไผ่นำไปเล่น19 ประตูกระเฮคือเก่าครับพี่น้องเฉพาะกิจบน 956 ส่วนล่าง 74 ก็เข้าไปที่วิ่ง 7 นะครับจับคู่กับเลขกำลังวันนะครับพี่น้องวิ่งรูด 7 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 74 ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับมาเห็นแล้วนะครับพี่น้องมาให้เห็นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งหน่อยรอบพิเศษบน 911 ล่าง 83 นะครับพี่น้องเนาะ เฉพาะกิจ เข้าบนเข้าล่างนะครับพี่น้องเนาะส่วนหน่อยรอบพิเศษ 911 ล่าง 83 หลุดไปนะครับพี่น้องเนาะหลุดไป เฮาก็มาตามกันต่อน้อยรอบปกติบน 455 นะครับพี่น้อง ล่าง 97 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่วิ่ง 7 ล่างนะครับพี่น้องเด้อจับคู่จอเน้นๆไปที่ 79 นะครับค่ะดีใจนำ FC ทั้งช่องคือเก่านะครับพี่น้องเนาะดีใจนำ FC ทั้งช่องคือเก่านะครับมาเห็นคือเก่านะครับพี่น้องสำหรับนอยรอบปกติ เจาะเน้นๆมาที่ 79 มา 97 นะครับพี่น้องเด้อก็เข่าคือเก่าครับได้เฮคือเก่าอ่ะมาเบิ่งกันต่อมาตามกันต่อครับนอยรอบ VIP บน 764 ล่าง 57 นะครับพี่น้อง บน 764 ล่าง 57 นะครับพี่น้อง แนวทางของเซียนขอนแก่นก็เข้าไปที่วิ่ง 7 บน วิ่ง 6 บนนะครับ เข้าทั้งวิ่ง 6 วิ่ง 7 นะครับพี่น้องเด้อสำหรับ VIP นะครับพี่น้อง จับคู่นะครับพี่น้อง 76 แต่ไปอยู่ข้างหน้านะครับพี่น้องเด้อแต่มาที่เลขเด่น วิ่งรูดประจำวันที่ 24 เดือน 7 ก็คือ 7 กับ 6 มาที่วิ่งรูด 6 นะครับ จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 6 4 นะครับพี่น้อง 64 บนตรงๆนะครับพี่น้องเด้อ อ่ะ ส่วนล่าง 57 นะครับ FC นำไปเล่น 19 ประตูกระเฮคือเก้านะครับพี่น้องเนาะ ถือว่าเข่าทั้งบนทั้งล่างนะครับพี่น้องเด้อไผนำไปเล่น 19 ประตูนะครับมาที่ 57 นะครับพี่น้อง ดีใจนะ FC ทั้งช่องคือเก่านะครับในรอบ VIP เฮากับมาตามกันต่อนะครับพี่น้องปิดท้ายรายการด้วยลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อสำหรับ แนวทางของเซียนขอนแก่นปิดท้ายด้วยลาวพัฒนาจันทร์พุธศุกร์นะครับพี่น้อง บน 3 2 4 ล่าง 4 3 นะครับพี่น้อง แนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่ นะครับสำหรับเลขเด่นวิ่งรูดไม่มานะครับพี่น้องมาที่เลขกำลังวันนะครับพี่น้องวิ่งกันที่ 2 4 ตรงๆนะครับพี่น้องเด้อ มาที่ 2 4พี่น้อง ไม่อย่างเข้าตานะครับผม บ่เป็นอย่างครับพี่น้องเดี๋ยว สักพักก็คงสิหายนะครับพี่น้องเนาะ สำหรับลาวพัฒนานะครับก็ไปที่ 2 4นะครับพี่น้องเข่าบนนะครับพี่น้องเด้อเข่าบน ก็ดีใจนะ FC ทั้งช่องไปตามเถอะไปตามทำตามเซียนขอนแก่นกันเฮคือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับ FC ทั้งช่องนะครับพี่น้อง สำหรับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้อง FC ทั้งช่องนะครับที่ตามเซียนขอนแก่นทำตามเซียนขอนแก่นบอกก็ได้เฮแน่นอนเด้อครับพี่น้องเด้อ สรุปแล้วนะครับเฮงเฮงปังปังเหมือนเดิมนะครับพี่น้องเนาะไปตามเซียนขอนแก่นก็ดีใจนำ FC ทั้งช่องนะครับพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งกันต่อมาตามกันต่อครับพี่น้องสำหรับ หุ้นนอยรวมงวดประจำวันที่ 25 เดือน 7 พศ 2567 นะครับ เด่นวิ่งรูด 6 กับ 5 นะครับพี่น้องจับคู่นะครับพี่น้อง สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับพี่น้องสายวิ่งสายรูดก็ เข้าไปที่วิ่ง 6 นะครับเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด 6 นะครับ FC บ่มักวิ่งรูด 6กับไปวิ่งรูด 6เอาไปวิ่งรูดหาได้คือเก่านะครับพี่น้อง <laughs> ไปวิ่งรูด6อ่ะไปวิ่งรูดหาได้คือเก่าครับพี่น้องครับสำหรับสายวิ่งสายรูดเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด 6สำหรับ FC ทั้งช่องที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่น19ประตูได้คือเก่าด้วยครับพี่น้องเด้อบ่ว่าสิอยู่ตำแหน่งใดก็ได้เฮครับถ้ามา6 กับ 5 นะครับงวดประจำวันที่ 25 เดือน 7 พศ 2567 นะครับพี่น้อง อ่ะ เด่นวิ่งรูด 6 นะครับ จับคู่ไปที่ 6 5 1 ชุดเบิ้ล 6 6 แล้วก็ 55 ด้วยครับพี่น้องเด้อ เบิ้ล 66 แล้วก็ 55 นะครับพี่น้อง สำหรับวิ่งรูด 6 นะครับ จับคู่ไปที่เดี๋ยวเซียนขอนแก่นสีวงกลมให้แล้วก็จะขึ้นหน้าจอให้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้อง FC ทางช่องก็รอแคปหน้าจอเอาครับพี่น้อง เด่นวิ่งรูด 6 นะครับ จับคู่จอนี้เน้นไปที่ 68 69 แล้วก็ตามมาด้วย 60 อ่ะตามมาด้วย 61 แล้วก็ 62 นะครับพี่น้อง อ่ะ ต่อไปนะครับพี่น้องครับ วิ่งรูด 5 จับคู่จอเน้นๆไปที่ 58 59 51อ่ะแล้วก็ 52ด้วยพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นเน้น ที่ 4 คู่หน้าเน้นๆเด้อพี่น้อง เน้น 4 คู่หน้าเน้นๆแล้วก็ 4 คู่ท้าย เน้นๆนะครับพี่น้องครับอ่ะสำหรับตรงกลางนะครับพี่น้อง 6050 นะครับ กันทุนนะครับพี่น้องเด้อกันทุนเอาไว้ตรงกลาง ครับ อ่ะ มาเบิ่งกันต่อมาตามกันต่อครับสำหรับเลขกำลังวัน 1479 นะครับ สามารถนำมาวิ่งกันได้ที่ 14 17 19 47 49 แล้วก็ 79 นะครับพี่น้อง อ้าว ตาแดงครับพี่น้องอ่ะ บ่เป็นอย่างครับเดี๋ยวเซียนขอนแก่นสิไปล้างตา นะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวให้จบ คลิปก่อนนะครับพี่น้อง อ่ะ พี่น้องครับสำหรับเลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 25 เดือน 7 เด่นวิ่งรูด 6 กับ 5 นะครับพี่น้อง วิ่งรูด 6นำมาจับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 6 1 6 4 6 7 6 9 นะครับพี่น้องตัวกันก็คือ 6 4 แล้วก็ 6 7 นะครับพี่น้อง 6 4 แล้วก็ 6 7ส่วนวิ่งรูด 5 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 5 1 5 4 5 7 แล้วก็ 5 9 นะครับพี่น้อง 5 1 5 4 5 7 5 9 ตัวกันก็คือ 5 4 กับ 5 7 นะครับพี่น้องเด้อ 5 4 กับ 5 7 นะครับสำหรับ FC ทั้งช่องมื้อนี้นะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เด้อครับพี่น้องเพื่อที่จะได้รับแนวทางดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่อง BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นเนาะครับพี่น้องเนาะ พี่น้องครับเดี๋ยวเซียนขอนแก่นขึ้นหน้าจอให้เด้อแล้วพี่น้องก็แคปเอาไว้นะครับพี่น้องเพื่อที่จะได้มาย้อนดูได้อีกที่หนึ่งนะครับพี่น้องเด้อสำหรับ FC ทางช่องนะครับสำหรับเด่นวิ่งรูด 6 กับ 5 นะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นเน้นไปที่วิ่งรูด 6 นะครับพี่น้อง แคปหน้าจอเอาเลยครับพี่น้องวิ่งรูด 6 จับคู่จอเน้นไปที่ 6 8 6 9 6 1 และก็ 6 2 ส่วนวิ่งรูด 5 จับคู่จอเน้นไปที่ จับคู่จอเน้นไปที่6 5 8 5 9 5 0 5 1 แล้วก็ 52 ครับพี่น้องครับ เลขกำลังวันนะครับพี่น้อง 1 4 7 9 สามารถมาวิ่งกันในที่ 1 4 1 7 1 9 นะครับน้องแล้วก็ 4 7 4 9 แล้วก็ 7 9 เด้อครับพี่น้องสำหรับ FC ทั้งช่องนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับพี่น้อง 6050 นะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นกะให้กันทุนไว้เด้อครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับเซียนขอนแก่นกันนำมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าสำหรับหุ้นน้อยรวมลาวดาวโจรดาวโจรปกติดาวโจร VIP นะครับพี่น้องครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้องครับ วันที่ 25 เดือน 7 พ.ศ. 2567 นะครับพี่น้อง แคปหน้าจอครับพี่น้องแคปหน้าจอสำหรับ FC ทั้งช่องนะครับพี่น้อง ก็เข้าไปในช่อง YouTube พิมพ์ภาษาไทยบอยไม้สระอีทอทหารสระอีอย่าลืมใส่จุดด้วยพี่น้องใส่จุดแล้วก็จิ้มเข้าไปเลยนะครับพี่น้องจิ้มเข้าไปแล้วก็จะไปเจอรูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นนะครับสวมเสื้อคอปกสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นเด้อครับพี่น้องเด้อก็จิ้มไปที่รูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นมันก็สิเด้งขึ้นมาให้พี่น้องได้กดติดตามนะครับพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามเอาไว้เด้อเพื่อที่ได้รับแนวทางดีๆเลขเด็ดๆหวยดังๆจากทางช่อง BT Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง พี่น้องครับ FC ท่านใดบ่ทันก็ กดตรงกลางคลิปคือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อกดตรงกลางคลิปนะครับ เพื่อที่จะหยุดคลิปนะครับพี่น้อง อ่ะ แคปหน้าจอครับพี่น้องแคปหน้าจอ อ่ะ สำหรับ FC ทั้งช่องนะครับไผที่บ่ทันนะครับ FC ท่านใดที่บ่ทันก็อย่าลืมนะครับ เข้าไปในช่อง YouTube นะครับ พิมพ์ภาษาไทยนะครับพี่น้องบอยไม้สระอีทอทหารสระอีแล้วก็ใส่จุดนะครับอ่ะจิ้มเข้าไปโหลดครับพี่น้องจิ้มเข้าไปแล้วก็ที่รูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นเนาะครับพี่น้องเนาะอีแล้วก็อย่าลืมจิ้มเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง หลังจากนั้นมันก็สิ เด้งขึ้นมาให้พี่น้องได้กดติดตามเอาไว้นะครับ พี่น้องครับ สำหรับวันนี้นะครับ FC ทางช่องที่เข้ามาแล้วนะครับพี่น้องก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเฮงๆปังๆไปด้วยกันเด้อครับพี่น้อง สำหรับวันที่ 25 เดือน 7 พศ 2567 นะครับพี่น้องก็ขอให้เฮงๆปังๆไปนำกันเด้อสำหรับหุ้นนอยรวมของเรานะครับพี่น้อง ก็ขอให้เดินดีตลอดไปนะครับพี่น้องสำหรับ FC ทางช่องนะครับที่เดินทางก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเซียนขอนแก่นกสิขอลาพี่ลาน้องไว้ก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ